สวัสดีครับผม sawan RC นะครับคลิปนี้ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับนี่ครับเราจะเอา12ล้อนะครับ ลงผ่านเส้นทางเดียวกันกับหน้ายาวเมื่อวานนะครับ ที่วันก่อนที่เราลงไปนะครับ เอาละครับ เริ่มงานกันเลยดีกว่าครับ ไปครับสตาร์ทเครื่องเลยนะครับ เอาเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ค่อยๆลงนะครับค่อยๆลง โอ้โห ลงนะครับลงแล้ว โอ้ยจมครับเดี๋ยวครับคนเดียวครับ เดี๋ยวเราเอารถไถคันนู้นนะครับ มาลากนะครับ เดี๋ยวเราผูกเชือกแป๊บนะครับ โอ้โหดูสิครับ โอ้โหจมมิดเลยครับดูดิ เดี๋ยวเราไปเอารถ ไถแป๊บครับ เห็นไหมครับ จมหน้ามิดเลยนะครับเห็นไหมครับ โอ้โหนี่เราจะขึ้นได้หรือเปล่าเรายังไม่รู้นะครับ เอาละครับเดี๋ยวทำการถอยรถไถมาก่อนนะครับ รถไถมาก่อนครับแป๊บนึงครับ ถอยไปใกล้ๆหน่อยอ๋อเอาละครับเดี๋ยวผูกเชือกแป๊บนะครับ เอาละครับเราทำการผูกเชือกหน้ารถ12ล้อเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาผูกที่รถไถครับ เดี๋ยวเราเกี่ยวเข้าไปตรงนี้เลยครับ เอาละครับทำการดึงนะครับ แป๊บนึงนะครับ โอ้โห โอ้โหดูครับดูรถไถครับดูรถไถครับ โอ้ย โอ้ยดูไม่ขึ้นครับ ดู โอ้ ครับติดครับติดครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวเราทำการโกยดินข้างหน้ารถ12ล้อออกขึ้นแป๊บนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราทำการถอดล้อรถไถก่อนนะครับเพราะว่า เพลารถไถลูดไปเลยครับตอนเราดึงนะครับเดี๋ยวเราถอดล้อมาแล้วล็อกใหม่นะครับ สลักล้อด้านในนะครับ โอ้ใช้กำลังในการดึงเยอะมากครับ นี่ครับสลักล้อตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรากำล็อกก่อนครับ โอ้ยเราก็ต้องซ่อมกันตรงนี้เลยนะครับ โอ้โหต้องให้แน่นจริงๆครับพอใช้กำลังเยอะมากครับรถไถครับลองดูกันครับว่าใช้ได้แล้วครับ เดี๋ยวเราก็ทำการ ล็อก สายยางเข้าไปนะครับ โอ้ยรถไถเราใช้งานหนักมากครับวันนี้ครับ โหดจริงครับวันนี้ครับ โอ้โห ดึงไม่ปานีเลยครับ ลองดูสิครับ10ล้อแล้วนะครับ ล้อจมมิดเลยครับดูหน้ารถสิครับโอ้โหไม่เหลือเลยครับ ไม่รู้จะขึ้นไหมนะครับรถ10ล้อเลยครับ เอาละครับดึงนะครับไปครับ เอาละครับขึ้นไหมขึ้นโอ้โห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 จะคว่ำครับจะคว่ำครับเดี๋ยวครับแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ แป๊บนึงครับ เอาละครับเมื่อกี้เราดึงไปรถเอียงมากนะครับอ้อยก็จะหล่นนะครับเห็นไหมครับ แถบนี้นะครับมันเอียง มาแถบนี้เยอะนะครับ10 ล้อนะครับ เห็นไหมครับ โอ้โหนะครับเราเอียงมิดล้อหน้าเลยครับเห็นไหมครับ ตอนนี้นะครับเราต้องเอารถไถดึงไปอีกแถบหนึ่งนะครับ เราต้องทำการรถไถดึงไปแถบนู้นนะครับเพื่อไม่ให้10 ล้อพลิกมาแถบนี้นะครับ โอ้ถ้า10 ล้อพลิกนี่ยุ่งเลยครับ เห็นไหมครับ เอียงมากเลยครับ เอาละครับเดี๋ยวเราทำการดึงไปแถบนู้นนะครับ 10 ล้อครับ
เอาละครับสตาร์ท
เบิ้ลไว้ครับเบิ้ลไว้ครับ เดี๋ยวผมจะตรงมาทางนู้นนะครับเอาละครับดึงดึงดึงขึ้นครับโอ้ดูรถไถครับ โอ้ดึงครับดึงดึงขึ้นครับ โอ้ยดูรถไถครับ โอ้ยโหครับ ดึงขึ้นไหมครับขึ้นไหมขึ้นไหมโอ้โห โอ้โห นะครับดึงขึ้นไหมขึ้นไหม โอ้ยขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับขึ้นไปหน่อยเดียวเองครับ โอ้พอครับพอครับ พอครับพอครับเดี๋ยวดึงใหม่ครับเดี๋ยวดึงใหม่ครับ ขาดการดึงใหม่ครับโอ้โหดูสิบล้อหน้ายกเลยครับ โอ้โหสุดจริงครับ สุดจริงครับงานนี้ครับ เอาละครับขึ้นไปหน่อยเดียวเองครับ เห็นไหมครับ แต่ว่า จมหนักกว่าเก่าครับ โอ้ยจะพลิกแล้วครับ10 ล้อแล้วนะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวเราไปดูแถบนู้นกันครับ นี่ครับ ล้อหน้าลอยแล้วครับ ดูสิครับล้อหลังก็จมแล้วครับ โอ้ยคนขับก็เบิ้ลเครื่องหน้าดูเลยครับ โอ้ครับอย่าพึ่งครับอย่าพึ่งครับ โอ้คนขับเราแน่นอนจริงครับ เอาละครับเดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนมุมและดึงใหม่นะครับเดี๋ยวเราทำการเอาพลั่วแซะดินตรงนี้ก่อนครับ ตรงล้อหลังนี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับเดี๋ยวเราทำการเอาพลั่วแซะดินตรงนี้ออกก่อนนะครับแป๊บนึงครับเห็นไหมครับล้อหน้าเราลอยเลยครับ นะครับเดี๋ยวเราต้องทำการขุดตรงนี้เห็นไหมครับ นี่ครับล้อหลังเรา แถบนี้ติดนะครับ เดี๋ยวเราทำการโอ้ย ติดกอไม้นี่เองครับ คันนี้ไม่ได้ติดหนักกับคันที่แล้วนะครับกระทุกเยอะกว่าครับเพราะว่า คันนี้กระทุกมาเต็มคันรถครับ เห็นไหมครับดูอ้อยสิครับ ข้างหลังก็จะหล่นแล้วครับอ้อยครับ ถึงโรงงานไหมครับวันนี้ แป๊บนึงครับเดี๋ยวต้องโกยตรงนี้ด้วยครับเห็นไหมครับระหว่างล้อครับ นี่ครับระหว่างแหนบนะครับช่วงแหนบนะครับ ติดครับ เดี๋ยวทำการดึงอีกทีนะครับคงจะขึ้นแล้วครับ สำหรับคันนี้นะครับ โกยดินใต้นี้ก่อนครับ คนขับไม่ลงมาช่วยเลยครับ <laughs> นั่งอยู่ในรถอย่างเดียวเลยครับคนขับครับ เอาละครับเดี๋ยวทำการดึงอีกทีนะครับ เอาละครับไปครับ เอาครับ สตาร์ทเครื่อง10 ล้อครับ เอาเริ่มดึงนะครับเริ่มดึงเลยครับ เอาแล้วครับขึ้นไปแล้วครับขึ้นไปแล้วครับขึ้นไปแล้ว เดี๋ยวนะครับครับนะครับ เดี๋ยวครับ ไปครับ ไปแล้วครับเรียบร้อยนะครับขึ้นไปเรียบร้อยแล้วครับ เอาละครับเราทำการขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ10 ล้อแล้วนะครับเห็นไหมครับ เรียบร้อยนะครับ ลึกมากนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาอ้อยไปส่งโรงงานต่อไปนะครับเพราะทางต่อไปก็ไม่มีกันดารแบบนี้แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ของเราไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ